ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือว่า สิบ วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง อย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี หลายสาขาวิชา ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบบัญชี เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวนที่เปิดรับจำนวนหนึ่งอัตรา รายละเอียดของวุฒิ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับวุฒิปริญญาตรี ในสาขาวิชาการบัญชี หรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจทางการบัญชี ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานสอบบัญชี ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ทางวิชาการในการทำงาน ปฏิบัติงานด้านวิชาการตรวจสอบบัญชี ภายใต้การกำกับแนะนำตรวจสอบ และปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัครสอบ สามารถขอและยื่นใบสมัครด้วยตนเองได้ที่ กลุ่มบริหารงานคลัง อาคาร สอง ชั้น สอง กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ แขวงวัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันและเวลาราชการ เว้นวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดรับสมัครเวลา สิบห้า นาฬิกา สามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า สามสี่ห้าหก ค่ะและนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ